พวกเราก็
เรียน
หลาม
วันนี้เราจะมาขุดดินหาสมบัติกันนะ
เย้
มาดูกันสิว่าเราจะเจอสมบัติดีๆกันไหมนะทุกคน
เฮ้ย
เอ้ ย
แล้วประเด็นคือที่ฉลามถือนั้นไปทำโตเกียวขาย
เจ๊
เออนั่นดิ
นี่มันที่ขุดดินเว้ยเจ้ากบเจ้าเอเลี่ยน
โอเคมานี่ทุกคนครับวิธีการเล่นเลยนะก็ง่ายมากเลยเพียงแค่เราจะต้องเอาที่ขุดเราเนี่ยมาขุดดินตรงนี้เว้ย
อ๋อ
เราก็จะได้เงินได้นู่นได้นี่นะซึ่งถ้าโชคดีก็จะมีกล่องสมบัติให้เราด้วย
เอ
อ๋อ
ฉันจะเอาตังค์ไปซื้อของกินอร่อยอร่อยให้หมดเลย
อ๋อยนี่เราดีนี่ก็คือเราจะทุบแบบนี้นะทุกคนซึ่งตอนนี้เรามีที่ขุดกากนะไอ้ดินเนี่ยก็จะใช้แบบว่าการขุดหลายทีหน่อยกว่าจะแตกไง
เอ้ยเจ้ากบเจ้าเอเลี่ยนเดินระวังระวังหน่อยนะระวังตกหลุมตายล่ะ
ไหนดูดิหลุมนี้โอ้โห
ว้าย
โอ้โห
<laughs>
ลึกไหมพวกนายโอ้โหอย่างลึกเลย
สนใจไหมเรียกไปสวรรค์นะสนใจไหมทางเนี้ยไปทางลัดซึ่งถ้าเราขุดไปเรื่อยๆทุกคนครับเราก็จะได้เงินใช่ไหมเราต้องเอาเงินเนี่ยมาซื้อพวกอัปเกรดของนะเว้ยเนี่ยเราสามารถที่จะอัปเกรดเครื่องมือได้ตรงนี้ตามนี้เลยทุกคนครับก็จะมีราคาที่แพงขึ้นตามนี้เลยนะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นหีบห่อนะครับก็คือเหมือนเป็นการซื้อกระเป๋าทำให้เราขุดดินได้มากขึ้น
ไอ้จะกบดูนี่ดี
เอ้ยที่ขุดใหม่อะแน่
โอ้โห
มันคือที่โกยขยะยังไงล่ะนี่นี่นี่ขุดเลยขุดเลย
เอ้ย จะว่าไปแป๊บนึงนะฉันก็มีเหมือนกันนี่หว่าทำไมฉันไม่ใช้
โอ้เจ้ากบของนายนี่เหมือนไม้ตบยุงเลย
ไหนขอลองดูดิโอ้โหใช่ไม้ตบยุงชัดๆเลยนี่การที่เราขุดเนี่ยยิ่งลึกน่าจะมีของดีและยิ่งลึกก็หินก็จะขุดยากขึ้นด้วย
ว้าย ใช่
เฮ้ยแสดงว่าต้องใช้ที่ขุดดีๆสินะ
เฮ้ย
อะไร
เฮ้ยเอเลี่ยนนายไม่เจอนี่เหรอฉันเจอกล่องสมบัติที่นายขุดเมื่อกี้
ฉันวาร์ปมาขายตังค์อ่ะ
กล่องสมบัตินี่เราทุบเลยนะครับ เอาล่ะตอนนี้มีเงิน600เราจะมาซื้อเป็นซื้อกระเป๋าดีกว่าทุกคนจะได้ใส่หินได้เยอะๆนะครับกระเป๋าก็จะซื้อเป็นอันนี้ได้นะอัปเกรดเป็น40นี่เลยซื้อนี่โอเคเรียบร้อยซื้อมาแล้ว
ขุดลงไปให้ลึกถึงแกนโลกเลยอาจารย์
นายก็พูดเวอร์ที่ขุดนายมันจะขุดได้ถึงไหนกันเชียวเอ้ยเดี๋ยวหูกล่องสมบัติอีกแล้ว
กล่องสมบัติเฮ้ยฉันได้52 บาท
โอ้ย
ทำไมพวกนายเจอกันจังเลยอ่ะฉันยังไม่เจอสักกล่องเลย
ขุดไปเรื่อยๆฉลามได้ก็เจอโอ้นี่ฉันเจออีกแล้วฉันมีอยู่500เดี๋ยวมาซื้ออันนี้อ่ะเรียบร้อย
ส่วนฉันมี52 บาท
ว้าย
ในที่สุดก็เจอกล่องสมบัติแล้วเว้ย
เอาแม
เฮ้ย
่
กล่องแรกขอตังค์เยอะๆหน่อยนะ40 บาท
ว้าย
ถ้าใครนะทุกคนครับที่อยากจะมาขุดดินแบบนี้เหมือนพวกเรานะก็สามารถมาขุดได้ในเกม Garena Blockman GO นี้เลยนะคะผม
อย่าลืมโหลดมาเล่นกันเยอะๆนะคะ
ใช่เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างนะหรือไม่ก็ search ได้ที่ Play Store หรือ App Store เลย search ว่า Garena Blockman GO นะครับ
เฮ้ยเจ้ากบอยู่ไหนวะ
อยู่ในดิน
ว้ายเฮ้ย
เอาล่ะเดี๋ยวมาซื้ออันนี้นะทุกคนครับ600นะโอเคซื้อมา
นี่มันค้อนหรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้อ่ะลองขุดดูดีทุกคนว่าใช้กี่ทีในการขุดดินนะครับ
มันคือถังน่ะจะเกิบ
แจ๋วเลยทุบ2ทีเองนี่
เนี่ย
หลังจากที่ขุดไปแป๊บหนึ่งทุกคนครับก็รู้สึกว่าการขุดนี่มันลำบากมากกว่าจะเก็บเงินได้แต่ละบาทนะเว้ย
เออใช่
เราก็เลยจะมาใช้ทางลัดนิดหนึ่งนะทุกคนครับ
<laughs>
โดยที่ทางลัดคือเราจะมาเติมกันนะนี่กดตรงนี้เลยสามารถใช้ไอ้นี่ได้รูบิกนี่ทุกคนครับ49อันนะเพื่อได้เงิน 20,000 เว้ย
และเราจะรออะไรอยู่เล่ากดไปเลย
กดไปเลยทุกคนครับซื้อตรงนี้โอ้โหมีเงิน 20,000 แล้วเดี๋ยวเราจะมาซื้อกระเป๋าเยอะๆกันมานึงอันไหนดีนะเตเอา 3,000 กันละกันแล้วก็ซื้อเครื่องขุดด้วยทุกคนครับหลักหมื่นดูดิเหลือกี่บาทตอนนี้เหลือ 18,000 นะซื้ออันนี้ละกันโอเค ประมาณนี้ก่อนไม่ต้องเทปมากถ้าเกิดว่าอยากเทปกว่านี้เดี๋ยวค่อยเติมอีกรอบนึง
เย้ การมีตังค์นี่รู้สึกดีจริงๆเลย
ไหนดูดิที่ขุดโอ้ที่ขุดนายเหมือนฉันเลยฉลามโอ้แล้วของเอเลี่ยน
โอ้
เดี๋ยวทำไมเหมือนถ้วยใส่อาหารเลยวันนี้ของนายนี่
เฮ้ยมันเป็นกระทะน่ะจะเกิบนี่ตักทีเดียวเลยบล็อกหายเลยดู
โอ้โห นี่ชั้นนี้เป็นชั้นหินสีชมพูนะครับลองขุดดูดิกี่ที โอ้ยโอ้โห damage นี่เยอะมากบางทีจะเจอสมบัติดีๆในนี้ก็ได้นะแต่ตอนนี้คือไม่ไหวทุกคนที่ขุดเราไม่เหมาะกันนะครับเราต้องขุดไอ้พวกดินธรรมดานี่ไปก่อนนะเอ้ยหรือเติมอีกรอบดีวะ
เจ๊
เติมอีกรอบดีกว่า นี่49เองเรามีตั้ง 2,000 เรียบร้อยเติมแล้ว เอาอะไรดีวะระหว่างเติมอีกหรือจะซื้อ 20,000
ฉันขอเติม 40,000 ไปเลยจ้ะเกิ
เอา 40,000 ไปเลยยูฮู โอเคคนมันรวยทุกคนครับเศรษฐีดูสบายนี่อันนี้ก็ชิวๆนะทุกคนครับปึ๊บลงไปเรื่อยๆ
นี่ความรู้สึกของคนรวยมาขุดเหมือง
แต่ว่าสีชมพูก็ใช้ในการขุดเยอะอยู่นะนี่ประมาณ5ทีนะ
โอ้โห
โอ้โหย
มี10,000เนี่ยอัพกี่กระเป๋าแล้วกันทุกคนเอ้ยอันนี้ 13,000 ว่ะ ถ้าเติมอีกรอบนึงอ่ะ
<laughs>
โอ้ชีวิตนี้ไม่ต้องทำอะไรแล้วมันเนี่ยเติมบ่อยเหลือเกินนะเติมอีกรอบนึง
ฉันว่าเราเลิกขุดเหมืองแล้วไปเติมตังค์อย่างเดียวดีกว่า
โอ้โอ้หินชั้นสีเหลืองทุกคนครับสีฟ้าอุ้ยคนนี้เข้ามาขุดชั้นสีเขียวแล้วนะพวกนายลองเดาดูดีว่า HP หินนี่เท่าไหร่
ฉันขอเดาว่า100ละกัน
ฉันว่า500อ่ะ
2,000
จบ
เฮ้ย ไม่ทำไมเยอะขนาดนั้นน่ะ
ตอนนี้พวกนายได้เจอกล่องที่มันดูดียังไหม
ยังเลยอ่ะ
ยังไม่เจอเลย
เจอแต่กล่องธรรมดานะ
ไม่อยากจะโม้ตอนเนี่ยฉันสร้างบ้านในเหมืองแล้วเว้ย
เพื่ออะไรข้างนอกนายไม่มีบ้านอยู่อะ
เอ๊ะ
แต่จะว่าไปเดี๋ยวมาดู leaderboard ตรงนี้ทุกคนครับอันดับหนึ่งนี่คะแนนสะสม 700,000 นะถ้าเป็นรายสัปดาห์คือคนนี้อ๋อคนเดียวกันนะครับโอ้โหเขาเล่นเท่มากเลยไหมคะแนนของฉันมีแค่300เองนะถ้าเทียบกับเขานี่โหคนละระดับ ไอ้พวกนายคิดว่าไอ้ที่ขุดระดับโหดๆที่อยู่ล่างๆนี้น่าสนใจไหมวะ
<laughs>
ฉันมาคิดดูแล้วนะว่าไอ้ที่ฉันซื้อเมื่อกี้มันยังไม่โหดเท่าไหร่วะ
เออเฮ้ยแสดงว่านายอยากซื้อเพิ่มสินะจ๊ะเกิบ
อยากได้แบบอันละ180,000เลยพวกนี้หรือว่าอันละ250,000อะไรพวกนี้แต่อัน1,500,000นี่คงยังไม่เอานะเพราะตังน้อย
เออเฮ้ย
เฮ้ย
นายจะเอาไหมล่ะ
เอาไหมเอาไหม
แล้วพวกนายเอาไหมล่ะ
เฮ้ยเอาไหมฉลาม
ฉันว่าฉันก็อยากได้เหมือนกันนะเอเลี่ยน
แล้วพวกนายเล็งไหนไว้ไง
เฮ้ย
ฉันอยากได้รถตักดินน่ะมันเท่ดี
โอ้ย65,000เองโหถูกเกิน
เออมันถูกเกิน
แต่มันเท่ดีนะเว้ย
ฉันเอา250,000ดีกว่าเอาจบจบ
เอ้ยเอาด้วยฉันเอา250,000ด้วยงั้นเราไปเติมเลยนะอ๋อมันไม่มีแบบว่าซื้อแบบทีเดียวเลยแหละครับเนี่ย
โอ้โห
เออขี้เกียจมากดหลายๆรอบอ่ะโอ้ยไม่ไหวเนี่ย
นี่ นี่ซื้อไปรวย รวยเกิน รวยที่สุดจะมาซื้ออันนี้เลยนะครับ250,000พลังโจมตีก็จะ50นะครับซื้อมาเลยนะเรียบร้อยยูฮู
เออ
ไหนลองดูซิว่าสวยแค่ไหนที่ขุดอันใหม่นี่
โอ้โห
โอ้ยมันเป็นไอ้นี่สว่านเลยนี่สว่านใช่ไหม
ยเป็นเครื่องเลยว่ะ เออมาเป็นเครื่องเลย
โอ้โห ดูของฉันสิ
<laughs>
ของนายนี่แบบเป็นภาระมากเลยหนักแน่นอนอย่างเงี้ย
เออ
รถตักดินสุดเท่เฟี้ยวฟ้าวยังไงล่ะ
โอ้โหย
โอ้ย
เป็นรถตักดินพลังงานมนุษย์เลยนี่ลงมาตรงนี้แล้วก็ขุดดูอ้อสีชมพูทีเดียว
ว้าว
โอ้โห
ไปลงไปรัวๆตื้อแล้วใครลงมากับฉันนี่
ฉันเองขอพึ่งหน่อยนะจ๊ะเกอ
โอ้โหย
เฮ้ยขโมย
นี่สมบัตินี่ โอ้โห ไม่น่าเชื่อว่าเราจะเก่งเร็วขนาดนี้
ใช
นี่
่
ด้วยอำนาจของเงินนะ
<laughs>
แต่สำหรับใครที่ไม่มีเงินก็แนะนำให้ใช้ความตั้งใจเล่นนะครับทุกคน
ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นยังไงเล่า
ถ้าใครแบบเอ้ยเมื่อกี้ฉันได้กล่องอะไรวะเฮ้ยมันเขียนว่ากล่องเพชรเหล็กใช่ไหมนะที่ฉันได้นะ
เฮ้ย
เฮ้ย
กล้องใหม่อ่ะ
มันได้เงินหลักร้อยเลยนะไม่ได้สังเกตเลยกล่องเมื่อกี้พอดีว่ามันโหดเกินเครื่องจอนะลงมานี่สีเหลืองเป็นไงอ่ะอ๋อสีเหลืองก็ทีเดียวอ๋อสองทีแป๊บนึงโอเคสองทีสองทีเฮ้ยเอามาเอเลี่ยนได้กล่องเพชรเหล็กอะนะ
ว้าว
เฮ้ยฉันเจอกล่องเพชรเหล็กแล้วพวกนาย
ใช่ เอ้ย
ไม่ไหวแล้วกระเป๋านี้ซื้อนี่เลย36,000ก็จะได้เป็น 1,000 บล็อกนะคะผมโอเคไปคูตา
เอ้ยอยากซื้อกระเป๋าแต่ตังค์ไม่พอทำยังไงดีเนี่ยเอ้ยคิดไม่ออกเลย
เก็บเงินสิครับเก็บเงิน
เออเก็บเงินเก็บเงิน
อ้าว เฮ้ยฉันจะเติมเว้ยอาจ้า
การที่นายเติมอันนี้มันจะทำให้นายไม่รู้จักความพยายามนะเว้ย
เออนายไม่อดทนเลยฉลาม
ฉันรู้สึกสำนึกผิดแล้วฉันจะขุดฉันจะเก็บตังค์
แต่จริงๆอะถ้านายซื้อแบบของพวกฉันกับเอเลี่ยนนะนายก็จะเก็บเงินได้เร็วนะเว้ยเพราะว่านายได้ลงมันที่มันลึกๆแล้วขุดได้ดีไง
เออ
แต่นายไม่ซื้อไงนายไปซื้อตักดินอะไรของนาย
โอ้โหก็ตักดินมันเท่กว่านี่นะ
ขุดดินยังห่วงเท่อีกอะช้ามาถึงบล็อกสีฟ้าตรงนี้นะมาดูซิว่ากี่ทีโอ้ยมาโหมัน500 HP เลยว่ะ
โอ้500 เลยอ่ะ
โอ้โห
เอาล่ะเดี๋ยวจะลองขุดแบบว่าฉีกออกไปทางนี้บ้างทุกคนอาจจะเจอกล่องนะครับดูดิของเอเลี่ยนนี่โหสลิมแบบโหแบบถือสบาย
ดูดีไหมดูดีไหมนี่
โซฉลามนี่
เถือะทะใหญ่ไปไหนนี่
เป้าหมายเราในคลิปนี้นะอย่างน้อยขอเจอกล่องเทพๆสักกล่องหนึ่งก็ได้
เอ้ยได้เวลาทำงานอย่างจริงจังเพื่อหากล่องเทพแล้วสินะ
แบบเจอกล่องเทพสักกล่องหนึ่งคือถ้าไม่เจอในคลิปนี้มันก็จะเสียดายหน่อยนะ
เออ
ใช่
ถ้าใครที่โหลดเกม Garena Blockman GO มาเล่นแล้วมาเล่นแบบนี้ทุกคนครับก็ฝากบอกด้วยนะว่าทุกคนเจอกล่องดีหรือเปล่าถ้าพวกผมหาไม่เจอก็ฝากหาแทนพวกผมด้วย อ้อยทำไมเอเลี่ยนเจอกล่องรัวๆแล้ววะน่ะ
โชคดีอ่ะโชคดี
โอ้โหดีเกินแต่เป็นกล่องธรรมดาโคตรอ่อนเลย
<laughs> อ้าว
เราสามคนเนี่ยใครจะเจอกล่องที่ดีที่สุดนะต้องมาดูกันทุกคนหรือจะไม่มีใครเจอเลยในคลิปนี้
ฉันว่านะอาจจะไม่มีใครเจอก็ได้
ไม่เป็นไรถ้าเราไม่เจอก็ฝากเขาดูให้ไปเจอแทนเราก็ได้นะ
เออใช่
ฝากทุกคนด้วยนะครับ
นั่นแหละทุกคนฝากความหวังไว้ด้วยก็อย่าลืมมาโหลดเกม Garena Blockman GO กันด้วยนะครับใน App Store และก็ Play Store นะครับหรือโหลดที่ใต้คลิปนี้เลยนะ เอาล่ะทุกคนมีเงิน80,000มาซื้อกระเป๋านี่ครับก็จะสามารถอัปเกรดเป็น 1,500 บล็อกนะครับโอเคเรียบร้อยพวกนายเริ่มเหนื่อยหรือยัง
เฮ้ยเมื่อยแขนหมดแล้วนี่
เฮ้ยแป๊บนึงนะคนที่เมื่อยน่าจะเป็นฉลามนะน่าจะเมื่อยสุด
ขุดมาตั้งนานไม่เจอกล่องสมบัติสักกล่องเลย
<laughs>
ฉันเจอแต่แบบว่ากล่องธรรมดายังไม่เจอกล่องโหดเลยไหม
ฉันก็เหมือนกัน
โอ้ส่วนฉันนี่แม้แต่กล่องธรรมดายังไม่เจอเลย
โอ้โห
โอ้ย
นี่นายขุดจริงปะเนี่ยทำไมไม่เจอสักกล่องดูดิดูคนนี้ดิเขาเจอโคตรเยอะเห็นไหมนาย
เออเจอรัวๆเลยดูดิ
โอ้โห
โหอะไรวะนายทำไมเยอะขนาดนั้น
กล่องเรียงกันเป็นเส้นตรงหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> ฉลามมาชอบงับคืน
โอ้ย
ส่วนผมมาชอบกินหูฉลามมากๆเลยเฮ้ยขอกินหน่อยดีฉลามเฮ้ยหิว
เจ๊
เราก็ขุดมาสักแป๊บแล้วนะทุกคนครับถ้าเกิดว่าอีกสักแป๊บหนึ่งยังไม่เจอจริงๆก็ท้อแล้วไม่เล่นแล้ว
เนี่ย
ฉันก็เริ่มท้อแล้วอ่ะ
พยายามจะหากล่องที่มันดีๆมันก็ไม่เจอว่ะหรือว่าชั้นสีฟ้ามันยังไม่ดีพอแล้วต้องลงลึกลงไปอีกไง
นี่ถ้าเราขุดลึกลงไปอีกเนี่ยกว่าจะขุดได้แต่ละบล็อกใช้เวลานานมากเลยนะเว้ย
อ้าว เออ
มันเหนื่อยเยอะเนี่ยทุกคนครับการขุดแบบนี้แล้วคนที่อยู่อันดับหนึ่งที่ทำคะแนน700,000นี่เขานั่งขุดวันละกี่ชั่วโมงวะนี่เอาล่ะมีเงิน150,000ทุกคนครับมาซื้อกระเป๋านี้นะโอเคเหลือ3เป๋าที่ยังไม่ได้ซื้อเฮ้ย
อะไร
เฮ้ยอะไรจะกบ
ซ้อมเสียงเฉยๆเผื่อเจอ
เออพอแล้วไม่ขุดแล้ว
โอ้ย
โอ้ย
ไม่เจออะไรเลยเจอแต่ความว่างเปล่า
<laughs> นั่นนี่จุดประสงค์ฉันในวันนี้อยากจะเจอกล่องดีๆแต่ก็ไม่เจอเลยอ่ะท้อแล้วว่ะโอ
เอ้อ
เหนื่อยก็เหนื่อยหนักก็หนักร่างกายบอบช้ำอยากกินอาหารรสเลิศ
โอ้ย
โอ้ย งั้นพอไหมพวกเราเหนื่อยแล้ว
พอแล้วพอแล้วถึงแม้ว่าเราจะมีตังค์ซื้อว่าดีๆแต่ก็ไม่มีตังค์ที่จะสามารถซื้อดวงดีๆได้
ใช่
เอาเป็นว่าทุกคนครับก็คลิปนี้ขอตัวลาแค่นี้แล้วกันนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าถ้าทุกคนอยากจะเล่นเกม Garena Blockman GO ก็สามารถโหลดได้ที่ Play Store หรือ App Store เลยนะครับหรือที่ง่ายกว่านั้นคือโหลดที่ใต้คลิปนี้ได้เลย
และก็สำหรับใครนะครับที่อยากปลูกต้นไม้ แล้วก็อยากได้อีโมจิกบเลี่ยนหลามสุดหล่อเท่ ก็สามารถหาได้โดยการสมัครสมาชิกเลย เพียง 35 บาทเท่านั้น
หมด ความหวังนางน้ำตาริน <laughs> ข้าวปลา ไม่กิน